สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ หลังจากที่เราดูข่าวแตงโมมาหลายวัน เราก็น้องก็ไปแล้วนะคะ น่าเสียดายมากเลยน้องเป็นคนสวยแล้วก็เก่งมากเลย วันนี้เราจะมาเอาแผ่นปอเปี๊ยะที่เราแช่แข็งไว้นะคะ แผ่นปอเปี๊ยะที่เราทำเองและแช่แข็งไว้ เราจะมาทดลองห่อนะคะ ว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม มันยังเหนียวยังนุ่มอยู่ไหม หลังจากที่เราทดลองดึงแล้วมันก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ มันสามารถใช้ได้ดีเลย เราจะห่อไส้ไก่นะคะ ไส้ไก่แล้วก็ถั่วลันเตา เพราะเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันทำได้ไหม เพราะเราก็ไม่เคยทำนะคะ เราจะห่อเป็นซาโมซ่าสี่เหลี่ยมนะคะ ตามแบบของคนฟิจินะคะ เราก็จะห่อ ตัวนี้นะคะมาดามทอดแล้วแป้งกรอบมาก เพราะว่า <laughs> ตอนที่ลอกนะคะ มันยังไม่ละลายน้ำแข็งดี มันยังเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไปทอด ทั้งอย่างนั้นเลยมันก็กรอบมากเลยนะคะ แต่ไส้อะมาดามไม่ได้ผัดให้มันสุกนะคะ แต่ถ้าผัดให้สุกมันจะดีกว่ากันเยอะ มันจะหอมน้ำมันนะคะ ไส้ถ้าเราผัดมันจะหอมกลิ่นกระทะหอมน้ำมัน แต่ถ้าเราไม่ผัดมันก็จะเป็นสไตล์ของเวียดนามอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าผัดเนี่ยมาดามว่าผัดนะมันจะหอมมากกว่ากันนะคะ แผ่นแป้งดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามาดามไม่ได้ปล่อยให้มันเย็นนะคะ มาดามใจร้อน ที่เราทำเองแล้วเราก็เอาไปแช่แข็งไว้นะ มาดามแช่แข็งไว้นานแล้วประมาณเดือนนึงแล้ว แล้วก็มาห่อนะคะเนี่ย แผ่นแป้งเหนียวมากเลยค่ะ และทอดออกมาก็กรอบมากด้วย แต่ถ้าถามส่วนตัวมาดามชอบแบบไหน มาดามชอบทำสดเลยนะคะ ทำไปห่อไปมันไวมากกว่ากันนะคะนี่ แต่สำหรับแช่แข็งสำหรับคนที่ห่อไม่หมดแล้วมันเหลือก็ไปแช่แข็งไว้ นี่ทอดเสร็จแล้วเหลืองสวย เสร็จแล้วค่ะ อร่อยด้วยแล้วก็กรอบ พร้อมด้วย นี่ น่ากินค่ะ ไก่ห่อใบเตยนะคะ บ๊ายบายค่ะ